แจ็คเอาดิเอ้ยเย่
ลองโดนกับน้องกูได้ปะลองไก่เวทปะลองไก่เวทได้ไปเลย
หายยันก่อนรอมันหายยันก่อนพี่
ยันอยู่
หายยันก่อน
ไอ้เหี้ยยันจัด
เอส เป้ง เย็ด ตามไอ้เยี่ยวกับไอ้เยซิกมาให้หน่อย ที่หน้าบ้านฮัลโหลได้ยินปะตามไอ้เยี่ยวกับเยซิกให้หน่อยมาที่หน้าบ้าน
ตามพี่เยี่ยวกับพี่เยซิก
หน้าบ้าน JK อะ
ได้ครับ
ตอนนี้เลยขอตอนนี้เลยพี่สม
ได้
ต้องการเจอ
อะไรของมึง เป็นที่อะไร
อ๋อผมก็มาคุยวันนี้ครับพี่
มึงจะกระซิบทำไมมึงจะกระซิบทำไมโชค
มีเวลาด้วยครับ ก็มีใจด้วย มีทุกอย่าง
ไอ้จอนจะขำไอ้โชคทำไมวะ
ผม พี่โจชอบแกล้งผมอะ
JK ได้ดีเจ็ดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวครับ อ๋อเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับแจ็ค
พี่สมพี่สม
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
คือผมกำลังเรียกมาคือสองคนใช่ไหมพี่เรียกมาสองคนหรือ
สองคน
ไอ้เยี่ยวกับไอ้เยเหรอแค่นั้นเหรอ
จะให้ลุงมาดูตัว
ไอ้เยี่ยวอ่ะเก่งแต่อีกคนนึงอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่จะหมายถึงใครไง ไอ้เยซิกใช่ป่ะถ้าพี่ชัวร์
เอาคนที่มันมีเวลาแก๊งเมื่อแก๊งที่มึงเคยอยู่อ่ะ เห็นมันก็อยู่ตีกับมึงตลอดไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวพี่
เหรอครับพ่อ
ตามมายัง
ตามแล้ว
อยู่ใช่ป่ะ
เขากำลังไปเขา
โอเคเขากำลังมา
เคออสใช่ไหมพี่
ใช่พวกเคออสอะพวก
กี่คนอ่ะพี่หมดเลยเหรอ
สองคน
สองคน
แต่ถ้าผม
มีอยู่ถ้าอยู่ตลอดนะ
ไม่กูโทรให้แล้วแกเอาแล้วนี่ไง
พี่ก้าวสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับพี่บอย
ที่ตลอดใครนะไอ้ก๊อต
แต่ผมมีคนนึงอะพี่
สำหรับผมมีปีโป้กับล็อกกี้ครับ
ที่ผมคิดนะไอ้ปีโป้อะ
กับ
ล็อกกี้
มึงคุยกับพี่สมไปก่อนเดี๋ยวกูมาไปเลยไปก่อน
ได้ครับ
ไอ้โชคไปคุยกับพี่สมนะพี่สมอยู่นู่นนะมึงไป
ฮัลโหลปีโป้
ไงพี่
ให้เขาให้ความหวังมึงแล้ว
แล้วผมต้องคุยอะไรกับพี่สมครับพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
โชคครับพี่ผมเปลี่ยนทรงผมมาใหม่ครับ
จำไม่ได้นะ
พี่ ผมไม่รู้ว่าเขาให้คุยอะไร
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ววะ
เขาบอกเขาไปเลเบลคุยกับพี่สมไปก่อน
เออมึงก็คุยสิมึงก็ต้องรู้ดิว่าต้องคุยอะไรมึงมาคุยเรื่องอะไรเราวันเนี้ยมึงก็คุยกับพี่สมแบบที่มึงมาคุยสิไอ้โง่
ก็คือเมื่อคืนนี้ เขา เรียกไปคุยข้างบนเกาะลอยฟ้า แล้วทีนี้เขาบอกว่า ถ้าอยากกลับ ก็ไปคุยกับน้าเบิร์ดแล้วก็ พี่โนแล้วทีนี้ น้าเบิร์ดก็ให้ไปคุยกับพี่แจ็ค ว่า
เสีย
ให้กลับไหมใช่ไหมแล้วก็ทีนี้พี่แจ็คก็บอกว่า มาคุยวันนี้แล้วก็มาหาพี่ครับ
เดี๋ยวอ่ะแล้วมึงก็คุยเลย
ใช่
มึงจะคุยเรื่องอะไรล่ะอันนี้เหมือนมึงไม่ได้มาคุยเว้ยเหมือนมึงแค่บอกเว้ย อันเนี้ย
ไม่มึง
คุยเรื่อง
มึงควรต้อง
จะกลับเข้าแก๊ง
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ สวัสดีครับ
ฮะเสียงรถอะไรอ่ะ
32
ครับพี่
เปลี่ยนเสียงเหรอ32
เสียงนี้แหละ32
ไม่ตอนแรกไม่ใช่เสียงนี้
เสียงดี
แต่งตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไอ้เยี่ยวเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะพี่คุยเลยพี่สม
อ่ะเมื่อมึงเรียกเยี่ยวมาเหรอ
พี่สมไม่เรียกมา
อ๋อเหรอ มันไม่ทำแก๊งมันเองเหรอ
เฮ้ยตัวเด็ด
เด็ดใช่ไหม
ตัวเด็ดพี่ตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่
ตัวเด็ดเหรอ
ตัวดีตัวดีมือดี
ฮะอะไรนะ
ถ้าพี่ถ้าจะเอาเข้าผมว่า แนะนำอยู่นะ
เดี๋ยวรอลุงมาอีกทีหนึงแล้วกัน
ไม่มึงติดปัญหาเรื่องแก๊งมึงหรือเปล่า
อะไรครับ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลยสัตว์
ใช่ผม
มึงทำทรงเหี้ยอะไรอะนึกว่า
มึงไม่ให้พี่สมคุยก่อนวะ
ผมมันเป็นเด็กแบบ street นะ
street
เด็ก street
กูนึกว่าอาตี๋อะ
เด็กข้างทางอะนะ
เอาจริงอะกูเหมือนอาตี๋จัดอะ
เยอะไป
ใช่หรอ
มึงจะถามไอ้บอยดูเดเบื่อปะ
เหมือนหลุดไปแล้วอะ
เออ
ปีนี้หลุดไปแล้วอะ
แล้วทำทรงเหมือนกันเลยอะดูดิ
จบไปแล้วเว้ยหลุดไปแล้ว
ใช่หรอผมแตกวันสองวันแล้วจะ
อืม
หลุดไม่พอ
ถามเบื้องต้นก่อนแล้วกันมึงมีเวลาเล่นเยอะป่ะเนี่ย
ผมเหรอครับ อืมก็อยู่เยอะครับ จริง ๆ ก็ ถ้าไม่ติดงานอะไรข้างนอกก็ขั้นต่ำก็เป็น10 ชั่วโมงครับ
อุ้ยสวัสดีครับคุณเอ็นดูจันทร์อังคาร
คนนี้กูไม่ค่อยชินกับการแต่งตัวของเขาจริงว่ะ
ใช่ป่ะพี่
เกลียดทรงผมเขาจริงว่ะกูอยากจะบอกเขาจริงว่ากูเกลียดทรงผม
มึงควรไปแต่ใช้ทรงผมไอ้ที่มันเหมือนเดิมอะไอ้เหี้ยจริง
ไม่เอาคนมันใช้เยอะ
ให้เขาไม่
อยากเป็นตัวของตัวเอง
ตัวของตัวเองอะไรมันเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
นะ
ไอ้ผมแต่บอยเจอผมไม่เคยซ้ำกันสักทรง
เออ
ไม่ผมก็ปลอมตัวหนีทาสไงบางทีอ่ะ
อ๋อมึงไปเป็นทาสอยู่ตอนเนี้ย
ใช่
ล่าสุด
อ๋อมึงเป็นทาสเสาร์อาทิตย์อยู่นี่หว่า
ใช่ใช่
ยังไม่จบอีกเหรอ15 วัน
โอ้โหจะจบยังไงเอาเพิ่มนับยังไงไม่รู้แล้วตอนนี้
ไม่แล้วเฉาก๊วยแตกอะ
ก๊วยแตกไปแล้วยุบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยุบแล้วคนไม่ถึงแล้ว
อะไรแก๊งไอ้เจ็ดอ่ะ
ทีนี้เหรอไอ้บอยที่มันมาฝึกงานกับมึงอะใช่ไหม
ใช่พี่
เดี๋ยวรอลุงมาอีกทีก็ได้กี่โมงวะแกมากี่โมง3 ทุ่มกว่า
ประมาณนั้นเลยพี่เนี่ย
กับ
และไอเนี่ยพี่
เดี๋ยว3 ทุ่มกว่าๆเฮียน่าจะมาพร้อมกันอ่ะพวกมึงอ่ะมา
รีบเปลี่ยนชุดกันเลยเหรอพี่
3 ทุ่มอ่ะมึงมายืนรอหน้าบ้านกันอ่ะ
ไอ้ย่ามันเอาเข้าตู้บ้านได้ปะ
ครับพี่
ไม่ได้ได้แค่เนื้อธรรมดาเอาไว้ย่างเนื้อที่เอาไว้ย่าง
เดี๋ยวค่อยคุยครับเขาน่าจะรู้แหละ
โชคก็มาคุยกับพี่สมดีๆดิ
เอาอย่างนี้ไอ้โชคเนี่ยไอ้พวกเด็กที่เห็นแววเนี่ยเดี๋ยว3 ทุ่มอ่ะมึงมารอหน้าบ้านเนี่ย3 ทุ่มไอ้เหี้ยจะแต่งตัวสภาพสภาพเอาแบบที่มึงเป็นนั่นแหละ
นั่นคนนี้ใครอ่ะคนนี้ก็เด็กมีแววอ่ะ
ไม่อันนี้ไอ้จอนนี่อันนี้ไอ้จอนนี่
อะไรครับ
เด็กมีแวว
อันนี้จอนนี่
แล้วพี่ว่ามาดีมันมีแววไหมพี่สม
พี่สมผมตีวอติดเลยนะครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเวอร์ไปบ้านไอ้ไฟ
28 ที
เฮ้ย
มึงน้อยเปิดไปหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ย
ถือว่ามึงของ
ไปส่งมาเดี๋ยวพี่
ของครบแล้วมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอยากมาฝึกงานอย่าง
สวัสดีครับพี่
คราวนี้มึงได้
ฝึกงานอย่างจริงจัง
ไอ้โชว์ไอ้แจ็คมาแล้วอ่ะไปสารภาพบาปซะ
ไหนโชคคนไหนวะ
นี่
โอ้ไม่เปลี่ยนอีกแล้วทรงผม
ไม่เปลี่ยนสีทองแล้วจบโชค
ไปดูสั่นเลย
เขาบอกว่าวันนี้3 ทุ่มคนมีแวว
035ใครวะไม่กล้าตอบเลยสัตว์เราเปลี่ยนร่างแล้ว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  ไม่รู้ครับผมยังไม่รู้เลย
กี่โชคที่อะไร ไม่ใช่อะไรโชค
ใช่
คุยกับเขาประมาณว่า
เราอยู่กี่คนวะตอนเนี้ย
10นิด
สล็อต
ถ้าได้เห็นจากสายตา
10 คนเหรอ
ไปถึงตอนตรงนี้ตอนนี้นะพี่
มีถุงมีอะไรตัวยัง
มีแล้วครับ
ไปแล้ว
ตำรวจกี่คนวะ27เล่นบ้านไม่น่าจะไหวอ่ะมีแค่10 กว่าคน
เดี๋ยวผมตาม
มีข้าวป่ะไอ้เวท ขอข้าว
เรื่องอะไรไม่เรื่องอะไร
1545ใส่ชุดป่ะ
10 คนไม่พอนะเว้ย
ลองเรียกรวมดูเลยเดี๋ยวมันอยู่ข้างนอกกัน
หาเลยว่ะนี่จะตีกับเขาจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮีย
มันแบบทำงานทำอะไรอยู่
ไอ้บอยเฮียนี้ใช่ไหม
เรียกเด้งเรียกเด้งเรียกเด้งเรียก
เรียกแล้วผมเรียกแล้ว
เออพี่
ไอ้นี่ใช่ไหมที่มึงบอกว่ามัน เก่งๆอ่ะ
เอาเรื่องอยู่พี่แต่พี่ต้องคุยอ่ะ
ผมต้องทำยังไงต่อครับ ต้องทำอะไรไหมครับ
อยากเป็นเด็กฝึกงานไหม
ถึงจะได้กลับ
ทำอะไรบ้างพี่
ฝึกกระทืบคนไง
อะไรคือเก่งครับพี่อันนี้คือเก่งอะไรครับ
เก่งนะมึงเก่งอะไรอ่ะไม้เหรอใช่ไหม
ไม้ครับไม้
ใครบอกว่ามึงเก่งวะ
ผมไม่ได้บอกตัวเองครับแต่ เขาบอก
ขอคือมึงจะแอกว่ามึงมีคนชมมึงว่างั้น
ผมไม่ได้แอกครับ
เอาดิแจ็คเอาดิ
แต่พอเล่นได้เฉย
แจ็คเอาดิเอ้ยเย่
ลองโดนกับน้องกูได้ปะ
ลองหน่อยดิลองหน่อย
ลองไก่เวทปะลองไก่เวทได้ไปเลยสักเดียวใครเวทกับไป
แล้วแต่เขาสะดวก
แต่มึงดิมึงต้องเลือก
ใครมึงสองคนใครไม่ใส่เกราะ
ผมไม่ใส่พี่
ผม ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยวะ
ทั้งคู่เลยพี่
ใครอยากลองปะ
ต่อยิงฉุบกันดิ
ต่อยิงฉุบไปดิ
เออมึงลองดิลองมาดิเก่งจริงเปล่าวะไอ้เหี้ยไปมโนเปล่า
อยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ยไม้
อยู่แก๊งเดียวกับบอยด้วย
โน
ไอ้มาดิพูดไอ้มาดิพูดพี่
อยู่
เอาดิเอาดินะ
เห็นฟอร์มไหมผมเคยเห็นฟอร์ม
ไอ้มึงให้ยาปั๊มมันไปดิ
ปั๊มอะไร
เอาไปฆ่ามันในบ้าน
เดี๋ยวยาปั๊มให้มาดิ
1929
ปอปะ
ถ้าเอา
มันอยู่กันปะ
ได้
วันนี้มันอยู่กันปะวันนี้มันอยู่กันปะ
อยู่มันทำอยู่เลเวลลืมอ่ะ
พี่แจ๊คพี่สวัสดีครับ
เมื่อกี้กูเพิ่งไปเจอที่ร้านเปลี่ยนชุดมาเปลี่ยนชุด คนสมาชิกใหม่เปลี่ยนชุดสมาชิกใหม่
อ๋อเฮียนี่เขาเป็นเฮียอะไรเอ้าเป็นเฮียอะไร
ไอ้เฮียเมาอีกเมาอีกไอ้เฮีย เมาอีกไอ้เฮีย
มาก่อนด้วยนะ
ไหวปะเนี่ย
เฮ้ยมึงมีแรงไหมเนี่ยเอา
เมาอีกหัวก้มอีกพังงกอีก
ไอ้ก้อนรถหลบเลยดิ
ตาพี่
เดี๋ยวเอามาแค่ไหนเดี๋ยวกูโดน ให้มันมา
ไอ้พอดีมันหน่อยดิ
รอก่อนรอมันหายงึดก่อนหายงึดก่อนหายงึด
มึงมีแรงไหมเนี่ย
หายยันก่อนรอมันหายยันก่อนพี่
ยันอยู่
หายยันก่อน
ไอ้เฮียยันจัดเย็นสภาพอย่างเฉือนนะเพื่อน
เชียนแล้วเพื่อนเชียนอันนี้เชียนจริงเชียน เชียนอยู่
เฮ้ยเหมือนแบบคนแก่ไม่มีแรงอ่ะ
ไม้เมาแล้วมึงเจอไม้เมาแล้วไอ้เหี้ย
มันวิ่งไปโดนหัวแตกเลยเนี่ยเมาอย่างเงี้ย
เป็นยังไม่หมดตะเกียบ
เอาล้อก่อน
จะเล่นทีเผลอชัวร์เฮียดูไอ้นี่เยอะไปว่ายิบมันอ่ะ
ยิบมันยิบมันสู้ยิบตา
มาแล้ว
โอเคแล้วครับ
วัดไปวัดไป
ไปไป
เอส ปิ้ง เย็ด อ่านอันนี้อ่านมุมปั๊มยา เสียอยู่ได้อยู่ได้อยู่กูว่าได้อยู่
ได้อยู่เฮียอะไร
กูว่าได้ไปครับยาใหม่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
กูไปครับยาก่อน
เลยเฮีย
ได้อยู่กูว่าได้อยู่ได้ครับยาใหม่ไอ้เหี้ยได้เสียที่ชุบอะไปเพื่อน ไปเพื่อนเฮ้ยกูไม่อวยกูไม่อวยมึงอย่าหมายมโนดิปักอะไรมโนของใครมโนไม่ใช่ของกู